ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองหนองคาย ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ สิบ ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย มีห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ตำบล สิบหก แห่ง ห้องเรียนศูนย์การเรียนชุมชน สิบหก แห่ง ครูและบุคลากรจำนวน ห้าสิบ คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวฐปนา อินมา วิสัยทัศน์คือ สกร.อำเภอเมืองหนองคาย สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อโอกาสและคุณภาพทางการศึกษาของประชาชนทุกช่วงวัย ด้านที่ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการด้านการศึกษา อาสาสมัครศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองหนองคาย ร่วมสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเน้นการบูรณาการการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ไปสู่การศึกษาตลอดชีวิต นำแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ประกอบการเรียนการสอน การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สังคม สติปัญญา ทักษะชีวิต คุณธรรม จริยธรรม จิตอาสาร่วมกันในชุมชน ด้านที่ สอง สื่อกลางในการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสาร และภารกิจให้กับประชาชนในชุมชน อาสาสมัครมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ตลอดจนเผยแพร่ภารกิจของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้สู่ชุมชน ผ่านช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ตลอดจนสู่ชุมชน เช่น การรณรงค์ประชาสัมพันธ์เลือกตั้งร่วมกับคณะกรรมการ สสปชต โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อให้ประชาชนในชุมชนได้รับโอกาสในการฝึกอาชีพ พัฒนาตนเองและครอบครัว พร้อมทั้งยังสนับสนุนให้เกิดช่องทางการจำหน่ายให้กับชุมชน ด้านที่ สาม การส่งเสริมสนับสนุนและร่วมกิจกรรมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน อาสาสมัครมีส่วนร่วมส่งเสริมให้ครอบครัว ชุมชน และสังคม ตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน เพื่อเป็นวิธีในการแสวงหาความรู้ต่อเนื่องตลอดชีวิต รวมทั้งมีความพร้อมในด้านสื่ออุปกรณ์ที่สนับสนุนการอ่าน และการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมรถห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านในทุกตำบล ด้านที่ สี่ การติดตามและดูแลการจัดกิจกรรมการศึกษาในชุมชน อาสาสมัครมีส่วนร่วมดูแลและจัดกิจกรรมในตำบล เพื่อให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในชุมชนและจิตอาสาในการถ่ายทอดองค์ความรู้ประสบการณ์เฉพาะด้าน ได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการการศึกษาให้แก่ประชาชนในชุมชนได้อย่างทั่วถึง ด้านที่ ห้า การสนับสนุนการรวบรวมข้อมูลด้านการศึกษาของประชาชนในชุมชน อาสาสมัครมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมตามภารกิจของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ รวมทั้งประสานงานการรับสมัครนักศึกษา และโครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา ติดตามสำรวจและรายงานข้อมูลประชากรวัยเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษา พร้อมทั้งดำเนินการช่วยเหลือร่วมกับครูกศน.ตำบล และสนับสนุนให้กลับเข้าสู่สถานศึกษาที่เหมาะสมตามบริบทต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอิสรีราชลินนะคะ เป็นอายุ ห้าสิบ ปีนะคะ มีอาชีพเป็นเกษตรกรนะคะ เป็นอาสาสมัครกศน.ตำบลเวียงคุกค่ะ เหตุผลที่ตัวดิฉันเองนะคะ เข้ามาเป็นอาสาสมัครกสม.ตำบลเวียงคุกนะคะ ก็อยากมีบทบาทหน้าที่และอยากมีส่วนร่วมที่จะพัฒนางานของกศน.ตำบลเวียงคุกนะคะ ให้มีประสิทธิภาพและก็ครอบคลุมทั่วถึงในทุกๆด้านและดิฉันเองก็ได้รับบทบาทหน้าที่ในชุมชนก็เลยทำให้ตัวดิฉันเองได้ทราบถึงปัญหาและความต้องการของคนในในชุมชนหรือในตำบลเวียงคุกของดิฉันเองนะคะ ความคาดหวังก่อนที่ดิฉันนะคะจะได้ เข้าไปรับการอบรมการเป็น พัฒนาอาสาสมัครกศน.นะคะ ก็เพื่อจะพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถในทุกๆด้านเพื่อจะถ่ายทอดประสบการณ์ในด้านการศึกษาและในด้านอาชีพให้แก่บุคคลที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนของตำบลเวียงคุก และเมื่อดิฉันตัวดิฉันเองได้เข้ารับการอบรมทำให้ดิฉันได้รู้ถึงบทบาทและก็หน้าที่ของการเป็นอาสาสมัครกศน.และการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองหนองคาย และดิฉันก็ยังจะนำความรู้ที่ที่ได้รับการอบรมมานะคะ จะไปถ่ายทอดและก็ประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนหรือว่าให้กับประชาชนที่อยู่ในตำบลเวียงคุกต่อไปให้มีประสิทธิภาพให้ดีที่สุด ในคราวต่อไปค่ะ มันก็ยังไม่
ดีค่ะ นภาลัยธนชัย ครูกศนตำบลพระธาตุบางพวน วันนี้ได้ออกมาติดตามผลการดำเนินงานกิจกรรมพัฒนาด้านการพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะดิฉันนางสาวอัชรา ศรีพนม จากกศนตำบลพระธาตุบังพวนคาดหวังว่าสกลอำเภอเมืองหนองคายจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและต่อไปเรื่อยๆค่ะ ความพึงพอใจในกิจกรรมที่ดำเนินการเพราะมีประโยชน์และนำไปใช้ได้จริงค่ะ นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น กิจกรรมในชุมชน และกิจกรรมของสกลตำบลพระธาตุบังพวนค่ะ ส่วนข้อจำกัดคือเรื่องการเดินทางและระยะทางค่ะ มันมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและปฏิบัติจริงค่ะ เหตุผลที่เป็นจิตอาสาของ กศน เพราะมีใจรักในจิตอาสา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรัญญาศรีตบุตรเป็นครูกศนตำบลสีกายนะคะ วันนี้เราจะได้มา เอ่อสอบถามสัมภาษณ์เกี่ยวเกี่ยวกับอาสากศนนะคะว่า อาสากศน ที่ มีในตำบลสีกายท่านมีความรู้สึก หรือว่ามีแนวคิดยังไงที่เกี่ยว ที่ได้มาเป็นอาสากศนนะคะ ก่อนอื่นก็ขอ แนะนำนะคะว่า อาอาสากศน ชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะ แล้วก็ให้แนะนำตนเองเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุนทร รณรินทร์นะครับ เป็นอาสาสมัครโครงการรักการอ่านของกศนตำบลสีกายครับผม
คุณสุนทรนะคะ
ครับ
สุนทร สุนทรรณรินทร์นะคะเป็นอาสาสมัครกศนตำบลสีกายนะคะ
ครับ
ในแนวคิด แนวคิดที่ได้มาเป็นอาสาสมัครกศนเนี่ย มีแนวคิดยังไงคะ
ก็เพื่อส่งเสริมให้บุคคลทั่วไปและบุคคลในชุมชนนะครับ ให้มี ให้รักการอ่านหรือว่ามีการอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นครับผม
แล้ว
สองนะครับ เพื่อการใช้ภาษาภาษาเพื่อการใช้ภาษาไทยของเรานะครับ ที่ให้ถูกต้องหรือเพิ่มเติมมากขึ้นครับ
แล้วด้านด้านอาชีพนี้ได้ เอ่อ ได้ส่งเสริมทางด้านอาชีพไหมคะ
ก็ส่งเสริมนะครับ เพราะว่าความรู้เนี่ยนะ เนี่ยนะครับ เรากล่าวได้ว่าก็คือความรู้มากมายก็คือเกิดจากการอ่านแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราหาความรู้ได้จากการอ่านหรือว่าการ ที่เราไปศึกษาดูงาน แต่ถ้าเราไม่ได้ไปศึกษาดูงาน เราก็ พบความรู้ได้จากการอ่านนี่ครับผม